นี่ก็เป็นตัวบ้านนะครับโอ้โหคือแบบร่มรื่นดูแบบธรรมชาติมากๆเลยอ่ะเป็นบ้านที่ผมชอบเลย ฮัลโหลสวัสดีคนด้วยนะครับพบกับรายการ cCraftedstudio และผมชื่อมิกนะครับแล้วในคลิปนี้เราจะมาสร้างบ้านต้นไม้กันนะครับซึ่งวิธีการสร้างนั้นง่ายมากๆเลยนะครับก็แค่วางแบบนี้นะครับนี่ก็เป็นอันเสร็จแล้วนะครับกับบ้านต้นไม้โอเคขอจบคลิปแค่นี้นะไว้เจอคลิปหน้าไปละบาย ฮะเดี๋ยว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 ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอันนี้ก็เป็นบ้านต้นไม้ที่ผมหมายถึงเลยนะครับแหมก็เป็นแบบนี้เลยนะใครมันจะไปสร้างบ้านต้นไม้อย่างนั้นวางประตูจบโอ้โหจะอยู่ยังไงเนี่ยไม่ใช่แล้วนะนี่ก็เป็นบ้านต้นไม้ที่ผมว่าเลยนะครับก็จะเป็นแบบนี้เลยซึ่งก็เป็นบ้านต้นไม้ที่ธรรมชาติธรรมชาติเลยนะโอ้โหถ้าเกิดใครที่อยากจะได้ธรรมชาติกว่านี้แบบเป็นแบบนี้ก็ได้นะโอ้โหมันก็ดูแบบร่มรื่นธรรมชาติมากๆเลยนะแหมก็เป็นบ้านหลังนึงที่ผมชอบเลยล่ะ <coughs> เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์ให้ด้วยนะครับก็คลิปนี้ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับผมแล้วก็อย่าลืมที่จะกดแชร์กันด้วยนะครับแล้วอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆนั่นเองซึ่งเราก็กลับมาลงคลิปกันรัวๆแล้วนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูวิธีการสร้างกันเลยดีกว่านะครับว่าจะเป็นยังไงโอเคก็ไปดูกันเลยอ่าโอเคเดี๋ยวเราจะต้องหาสถานที่ในการสร้างกันก่อนเลยนะครับซึ่งแน่นอนว่ามันจะต้องเป็นป่าหรือว่าเป็นต้นไม้ใหญ่นั่นเองนะครับดูทำเลแล้วก็ถือว่าเป็นอะไรที่เหมาะนะครับวิธีง่ายๆในการปลูกต้นไม้ใหญ่นะครับก็มีแค่สามอย่างก็คือ bone meal ต้นกล้าแล้วก็ดินหรือบล็อกอะไรก็ได้นะครับก็เราจะปลูกประมาณตรงนี้ก็แล้วกันนะน่าจะได้แล้วเราก็วางดินตรงนี้ สี่ทิศนะครับแล้วก็เว้นตรงกลางไว้เพื่อที่จะปลูกเป็นต้นไม้ใหญ่นั่นเองอ่ะแล้วเราก็ใช้ bone meal ปลูกไปเลยนะครับนี่คลิกขวาแต่ว่ามันอาจจะใช้เยอะไปหน่อยนะครับอ่ะโอเคนี่ก็ได้ต้นใหญ่แล้วอู้ใช้ได้เลยนะต้นนี้เนี่ยแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบนี้เสมอไปนะครับมันอาจจะสุ่มในต้นไม้เล็กเช่นกันนะแต่ว่าโอกาสที่จะได้ต้นไม้ใหญ่คือสูงมากๆนะก็ลองใช้เทคนิคนี้ไปลองปลูกกันดูนะครับถ้าเกิดใครมีวิธีอื่นก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปด้วยนะครับอยากจะรู้เหมือนกันว่ามันมีวิธีอื่นหรือเปล่าหรืออีกวิธีหนึ่งก็หาต้นไม้ใหญ่ตามป่าแค่นั้นแหละจบเลยไอเทมที่เราใช้ในการสร้างก็จะเป็นด้านล่างนี้เลยนะครับให้เตรียมไว้ก็จะมี slab ไม้บาเรลไม้แปรรูปไม้บันได slab รั้วรั้วประตูแล้วก็ trapdoor นั่นเองนะแล้วก็จะมีไอเทมอื่นๆอีกก็เดี๋ยวค่อยว่าอีกทีนะครับขั้นแรกเลยนะครับเราจะเริ่มจากทำลายตรงนี้ไปก่อนนะก็จะทุบนี่ไปสูงสักห้าบล็อกก็แล้วกันนะครับอันนี้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็ทุบงี้ไปนะครับความสูงห้าบล็อกเพื่อที่จะสร้างบ้านได้สะดวกนั่นเองนะก็ถ้าเกิดใครแบบยังไงสร้างบ่อยๆหรือรู้เทคนิคในการสร้างบ้านหลังนี้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนผมก็ได้นะที่ผมทำอย่างนี้เพื่อที่จะให้ท่านผู้ชมได้ดูแบบง่ายๆนั่นเองนะครับว่ามันทำยังไงอุ้ยอันนี้เผื่อทุบไปนี่ก็จะเป็นโล้นๆแบบนี้เลย <laughs> ดูตลกก็เดี๋ยวพอเราสร้างบ้านเสร็จเราก็จะมาแต่งเติมเพิ่มเติมทีหลังนั่นเองนะโอเคขั้นแรกนะครับเราจะเริ่มจากวาง slab ตรงนี้ อ่าขนาดเจ็ดคูณแปดนะครับก็ด้านหน้าตรงนี้เจ็ดด้านข้างก็แปดนั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็นด้านหน้าของตัวบ้านนะครับก็หนึ่ง สอง สามยื่นออกมาสามบล็อกแล้วก็กว้างไปอย่างละสาม หนึ่ง สอง สามตรงนี้แล้วก็หนึ่ง หนึ่ง สอง สามรวมเป็นเจ็ดนั่นเองนะครับโอเคต่อไปก็ด้านข้างนะครับด้านข้างตัวนี้ก็ยาวมาแปดบล็อกนะครับอันนี้ได้แล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะก็จะเป็นแบบนี้นะครับนี่คือด้านหน้าอันนี้ก็เป็นด้านข้างเจ็ด แปด ทีนี้เราก็ วางให้มันเต็มเลยนะครับ นี่ส่วนที่เราเว้นไว้ ส่วนไหนที่เป็นไม้ก็ เราทุบก็แล้วกันนะ เดี๋ยวเราจะมาแต่งเติมทีหลังนะให้มันดูแบบเป็นบ้านต้นไม้มากขึ้นนั่นเองนะตอนนี้มันก็ดูแบบโล้นๆตลกๆไงก็ไม่รู้นะ <laughs> โอเคหลังจากที่ได้อย่างนี้แล้วนะครับได้พื้นแล้วเราก็วางบาเรลนะครับตรงนี้ด้านหน้าสามบล็อกนะครับหนึ่ง สอง สามนี่ก็เป็นที่เก็บของด้วยนั่นเองนะถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะเหมาะกับไปเล่นชีวิตรอดมากๆเลยโอเคตัวนี้ก็ยาวออกมาหกบล็อกนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกอ่ะก็พอดีกับตรงนี้นะเว้นไว้หนึ่งโอเคตรงนี้ก็ยื่นไปเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแล้วก็พอดีกับไม้ตรงนี้นั่นเองนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะต่อไปก็วางไม้แปรรูปตรงนี้ตามแนวไปเลยนะครับ ก็วางยาวๆไปตรงนี้โค้งมาบ้านมันอาจจะดูเล็กหน่อยนะครับคือถ้าทำใหญ่กว่านี้มันจะไม่มีความสมดุลกับต้นไม้นั่นเองถ้าทำใหญ่ไปมันก็ดูแปลกๆไงอันนี้ผมก็ทำให้พอดีกับต้นไม้มันก็เลย เล็กๆเนี้ยก็ดูน่ารักดีนะอีกแล้ว <laughs> บ้านแนวน่ารักโอเคหลังจากที่ได้อย่างนี้แล้วนะครับก็วางไม้แปรรูปไม่ใช่ไม้แปรรูปวางบล็อกไม้นะครับ ตามแนวเช่นกัน ก็จะเป็นบ้านออกสี่เหลี่ยมๆแบบนี้ในลักษณะแบบนี้นะครับพอได้อย่างนี้แล้วนะครับเราก็เจาะหน้าต่างไปก่อนเพื่อให้รู้ว่าหน้าต่างจะอยู่ส่วนไหนบ้างนะครับก็จะเป็นด้านหน้าตรงนี้หนึ่งบล็อก แล้วก็ด้านข้างตรงนี้ และก็ตรงกลาง ก็แล้วแต่นะว่าจะเอามุมไหนก็ได้นะครับอันนี้ก็เป็นมุมที่ผมเลือกนั่นเองนะโอเคนี่ก็จะพอดีกับด้านนั้นนั่นเองนะครับ ก็จะมีหน้าต่างสี่ด้านแบบนี้พอได้อย่างนี้แล้วนะครับเราก็ทำหลังคาหลังคาเราก็จะใช้ไม้แบบนี้นะครับหรือใช้ไม้อื่นหรือใช้บล็อกอิฐอะไรก็ได้แล้วแต่เลยนะครับอันนี้ผมชอบใช้นะผมเป็นคนชอบใช้ไม้อันนี้มากๆเลยนะสังเกตได้เลยนะทุกคนอาจจะ ซึ่งเป็นบล็อกไม้ที่ผมชอบใช้มากๆเลยสีนี้นะ โอเคก็วางแบบนี้แล้วก็ ยืดออกมาให้พอดีกับพื้นนั่นเองนะครับ นี่ แบบนี้ แล้วก็สูงขึ้นไปอีกหนึ่งบล็อกก็แล้วกันเพื่อให้มันพอดีส่วนตรงไหนที่เป็นใบไม้ก็ไม่ต้องไปยุ่งก็ได้นะครับเพราะว่ามันไม่เห็นอยู่แล้วมันก็ดูแบบเนียนๆไงเดี๋ยวในส่วนนี้เราจะเจาะหน้าต่างสักหน่อยเป็นแบบหลังคาหน้าต่างเล็กๆตรงนี้เป็นช่องเล็กๆนะครับอ่าแล้วก็วางสแลบตรงนี้อืมอันนี้ก็ทุบไปดีกว่า อ่ะก็จะประมาณนี้นะครับด้านหน้านะต่อไปเราก็จะเริ่มจากด้านซ้ายก่อนเลยนะครับหลังคานี้ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนผม <laughs> เสียงเอ๊ะ อ่ะหลังคาเราก็วางตรงนี้ แบบเป็นพีระมิดนะครับสูงขึ้นไปแล้วก็ต่ำแล้วก็ขีดนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวทำให้ดูอันนี้ก็ลงมาให้พอดีกับ ตรงนี้นั่นเองนะครับ อ่ะแบบนี้อันนี้ก็วางโค้งไป หลังคามันอาจจะดูยากนิดนึงนะครับแต่ว่าถ้าดูดีๆมันก็มันต้องดูดีๆว่ามันเป็นยังไงนะครับก็ลองดูเอานะครับของผมหลังคาสูงสามบล็อกนะครับหนึ่ง สอง สามก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ยังไงก็ได้เนี่ยแบบประมาณนี้ โอเคต่อไปด้านหลังนะครับเดี๋ยวตรงนี้ปั๊บ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ตรงนี้จะเป็นหน้าต่างเราก็ต้องทำหลังคาโค้งๆหน่อยนี่โค้งๆแบบนี้ แล้วก็ตามด้วยสแลบ และส่วนตัวนี้ก็จะเป็นนี่หลังคาโค้งไปเลย อ่าก็จะดูเป็นแบบนี้นะครับแล้วในส่วนนี้ก็โค้งตามเช่นกัน อ่ะตรงนี้จะสังเกตได้ว่ามันเป็นหลังคาอย่างนี้ใช่ไหมเราก็ต้องมาดูตรงนี้ก่อนตรงนี้เราก็ต้องเริ่มแบบนี้ เดี๋ยวนี้เราวางโค้งไปก่อน อ่าแบบนี้แล้วก็โค้งลงมาเหมือนกับด้านนั้นนั่นเองนะครับ ค่อยๆลงมาทีละนิดทีละนิดแล้วก็ตรงนี้อ่ะมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วที่เหลือเราก็เก็บรายละเอียด นี่ แค่นี้ก็พอแล้วมันเดี๋ยวที่เหลือเราจะมาเพิ่มใบไม้ให้มันดูดูเนียนๆนั่นเองนะครับโอเคหลังจากที่เราได้แบบนี้แล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นรั้วนั่นเองนะให้ดูมีอะไรมากขึ้นบ้านจะได้ดูแบบไม่โล่งเกินไปนั่นเองอ่าแล้วก็วางรั้วแบบนี้ก่อนนะครับและในส่วนนี้ก็จะเป็นทางลงนั่นเองนะแล้วเดี๋ยวเราจะวางน้ำตรงนี้ด้วยต่อไปก็ด้านซ้ายนะครับด้านซ้ายเราก็วางรั้วประตู ยาวไปเลย นี่แบบนี้แล้วก็โค้งไป ตรงนี้แล้วกันเพราะว่าเดี๋ยวตรงนี้เราจะทำเป็นสวนนั่นเองนะก็เดี๋ยวตรงนี้เว้นไว้นะครับโอเคได้รั้วแล้วต่อไปก็เป็น trapdoor trapdoor เราก็ วางตามนี้ไปเลย อ่ะก็จะได้บ้านแบบนี้แล้วอู้โหดูธรรมชาติธรรมชาตินะโอเค item ต่อไปนะครับเราก็จะเอาลงมาข้างล่างแป๊บอ่ะก็จะมีตามนี้เลยนะครับโอเคอันดับแรกนะครับเราจะวางกระจกก่อนก็แล้วกันนะจุดที่เราเว้นไว้นะแล้วก็ตรงนี้ โอเคส่วนที่เป็นกระจกบล็อกเราก็จะวางตรงนี้นั่นเองโอเคแล้วหลังจากนั้นตรงนี้ที่ผมบอกว่าจะทำเป็นสวนก็นี่นะ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น trapdoor เราต้องวางข้างล่างนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมบอกนะว่าทำไมต้องวางข้างล่างนะ โอเคแบบนี้แล้วก็ส่วนนี้ผมคิดว่าก็ควรที่จะทำเป็นรั้วเช่นกันแต่จะเป็นรั้วแบบ กันไม่ให้ตกนั่นเองนะดูสวยงามอ่ะเออแล้วก็เป็นรูๆเพื่อที่จะแบบได้เห็นด้านล่างตอนแรกผมว่าจะทำจะใช้นี้นะแต่ว่ามันดูแบบมันทึบไปไงมองไม่เห็นก็แล้วแต่จะใช้เป็นอะไรก็ได้นะครับอ่ะ แบบนี้เสร็จก็นี่ อืมตรงนี้มันต้องมีน้ำด้วยใช่ไหมถ้ามันมีน้ำเราต้องเอาอันนี้ลงมาก่อน นี่อุ้ยโอเคแล้วก็คลิกขวาตรงนี้ แล้วก็ตามด้วย bone meal อ๋อโอเคเลยต่อไปนะครับเราก็จะมาเก็บรายละเอียดกันนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะดูด้านในก่อนว่าเป็นยังไงบ้างอ่ะตรงนี้เราทุบก่อนก็แล้วกันนะครับส่วนไหนที่เป็นกระจกนะครับแนะนำว่าให้วางแบบเป็นแนวนอนด้วยเพราะว่ามันเห็นเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันดูแปลกๆไงเราต้องทำเป็นแนวนอนอ่ะแค่ตรงกระจกก็พอนะอืมแล้วก็ตรงนี้ อ่าปิดไป แบบนี้ โอเค แล้วตรงนี้ผมคิดว่ามันน่าจะมีแบบใบไม้ยื่นออกมาสักหน่อย ก็แล้วแต่นะว่าเราจะเพิ่มตรงไหนก็ได้นะ นี่ตามใจชอบเลย นี่ผมก็จะแบบนี้ แล้วก็ตามด้วยใบไม้ ใบไม้นี่ก็วางมั่วๆไปเลยนะ มั่วๆแบบธรรมชาติ มีอะไรเงี้ย แล้วก็ย้อยๆลงมา อืม ประมาณนี้ รกนิดหนึ่งไง แล้วแต่ความชอบเลยอยากให้มันรกแค่ไหนนะ แล้วก็ตรงนี้ ย้อยๆลงมานะ โอ้โห มันรกไปหรือเปล่าเนี่ย แต่มันก็ดูโอเคแหละ มันไม่รกมาก ไม่รกมาก <laughs> ยิ่งรกยิ่งดูธรรมชาติใช่ไหม แล้วก็รู้สึกว่าต้นนี้จะดู มันติดบ้านเราเกินไปนะ เดี๋ยวเราต้องทุบไปหน่อย อ่ะ ก็แบบนี้แล้วก็ใส่ตามใจชอบความรู้สึกของตัวเองนะ ว่าอยากจะใส่มากน้อยแค่ไหนนะครับ กับใบไม้นะ โอเค ต่อไปนะครับ เราก็จะเตรียมไอเทมตกแต่งกันนะครับ ก็จะมีตามนี้เลย เราก็จะเริ่มจากทำทางขึ้นก่อนนะครับ ทางขึ้นเราจะทำเป็นอ่าด้านหลังก็แล้วกันนะครับ ตรงนี้ อันนี้ผมเว้นไว้นะเพื่อที่จะใส่เป็น trapdoor ในส่วนของบล็อกนี้นั่นเองนะ โอเค แล้วก็เอ่อรู้สึกว่าทางตรงนี้ไม้เราต้องตกแต่งสักหน่อย นี่ให้ดูแบบเหมือนเป็นที่รับน้ำหนักนั่นเองนะ แบบนี้ แล้วก็ส่วนนี้ก็จะเป็น เดี๋ยวทำเป็นชิงช้าดีกว่าตรงนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน พอได้แบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปก็ด้านในกัน ด้านในรู้สึกว่าต้องใส่ไฟสักหน่อย ขอวางตรงตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ นี่อันนี้เราก็จะวางโต๊ะครับ วางยังไงก็ได้ นี่แบบนี้ แล้วก็ตามด้วย trapdoor trapdoor นี้ก็ผมจะวางเป็นที่นี่เงี้ย วางแบบนี้นั่นเองเหมือนเป็นที่รองด้านบน ถ้าเกิดมันไม่มีนะ มันก็จะดูแบบลอยๆ แล้วดูแปลกๆไง อ่าเราก็ต้องมีแบบนี้ แล้วก็ในส่วนนี้ก็จะเป็นเตียงนอนนั่นเอง แล้วก็ตามด้วย trapdoor ตรงนี้ เออ เราทำทางขึ้นไปข้างบนด้วยดีกว่านะ นี่ทางขึ้นไปข้างบนก็แบบนี้ ไว้ขึ้นไปดูวิวด้านบนนั่นเองนะ อ่าแบบนี้ แล้วก็ตามด้วย trapdoor ในส่วนตรงนี้นะครับ เราก็ใช้ trapdoor วางปิด แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บของแบบนี้ อืม โอเคเลย แล้วก็ trapdoor ปิดไป เราจะวางไว้ตรงไหนดีเนี่ย อ๋อ นี่ไงเนี่ย หนังสือหนังสือ โอเคนี่ วางหนังสือบล็อกตรงนี้ แล้วก็ตามด้วยดอกไม้ อือหือ ธรรมชาติฝุดๆ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตรงนี้ผมคิดว่าน่าจะทำเป็นสูงขึ้นไปหน่อย นี่สูงขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ตามด้วยอันนี้ เน้นกล่องเนี่ย เนี่ยแล้วกดนั่งด้วยนะวาง เพื่อที่จะให้มันแยกเป็นกล่องสองกล่องแบบนี้นั่นเองนะ แล้วก็ตรงนี้ก็ปิดไป อืม เฮ้ย ดูกว้างขึ้นเยอะเลยนะ เมื่อกี้นี้ผมวางปิดข้างบนแล้วมันดูแคบไง ก็เลยแก้นิดหน่อยนะ แล้วในส่วนตรงนี้เราก็วางพรมไป ซึ่งผมก็จะใช้เป็นพรมสีน้ำตาลแหละ คือผมเป็นคนชอบสีน้ำตาลนะ มันดูแบบบอกไม่ถูกอะอ่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็วางรูปภาพนะครับ เดี๋ยว รูปภาพทำไมไม่เป็นสองรูป นี่ แบบนี้เป็นรูปแบบวิวนั่นเองนะ และในส่วนด้านหน้าตัวนี้ก็เอ่อ นี่ แล้วเราก็เอาประตูวางตรงนี้ ด้านนอกนะครับ นี่ แล้วก็ตรงนี้เพิ่มไฟด้วย อ้อ แจ่มเลยฮะ อ่าเราก็จะได้แบบนี้แล้วนะครับกับบ้านต้นไม้นั่นเองนะเดี๋ยวต่อไปเราจะมาเก็บรายละเอียดด้านล่างนะครับก็จะมีชิงช้าบ่อน้ำแล้วก็ทางเดินเล็กๆน้อยๆนั่นเองนะอ่าไอเทมก็จะมีตามนี้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นโซ่นะครับที่เพิ่งมาใหม่ในเวอร์ชัน หนึ่งจุดสิบหก นั่นเองนะก็เราจะทำตรงนี้เป็นเสาชิงช้าก่อนเลยนะไม่ใช่เสาชิงช้าทำเป็นชิงช้านะครับนี่ ก็วางข้างวางติดกันเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็น trapdoor trapdoor แล้วก็วางแนวนี้ นี่เพื่อที่จะให้เส้นอันนี้มันต่อกันนั่นเองนะก็จะดูเป็นชิงช้าเลยอือหือเหมือนเลยอะแล้วก็ต่อไปตรงนี้ก็จะเป็นน้ำนะครับสาเหตุที่ทำน้ำเพราะว่าที่จะเป็นทางลงนั่นเองนะ นี่ ก็เอาเป็นน้ำตรงนี้ก็แล้วกัน นี่เอ๊ะทำน้ำตกด้วยดีไหมน้ำตกน้ำตกน่าจะแจ่มเลย แม่เป็นบ้านที่แบบธรรมชาติมากๆนะ อุ้ยอุ้ยน้ำตกไม่ค่อยจะสวยเลยมันต้อง อ่าแบบนี้นี่เราต่อไปก็ เป็นหินนะครับก็วางตกแต่งนิดนึงอ่ะแบบนี้ แล้วก็ตามด้วยปลาเอ้ยเดี๋ยวนะตัวนี้เป็นน้ำตกปลามันก็ลงไปเหมือนเดิมดินั่นไง <laughs> ลงไปหมดแล้วไม่โอ้ งั้นผมขอไม่ทำเป็นน้ำตกก็แล้วกันนะไม่อยากให้มันลงไปอ่ะ เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายตายลงไปลงลงไปลงลงไปลงไปลงไป ไม่เอาไม่เอาโอ้ยเกือบนะพอลงแล้วอยากขึ้นอะไร ลงไปเลยลงไปเลยโอ้โห ลงไปเลย แล้วเราก็ตกแต่งเล็กๆน้อยๆอ่าแล้วตัวนี้ก็เพิ่มไฟเวลากลางคืนมันจะได้สว่างนั่นเองนะแล้วก็ตามด้วยปลาอืมเลี้ยงสี่ตัวก็พอละแล้วก็ในส่วนตรงนี้เราก็จะทำเป็นทางเดินนะครับ โอเคตอนนี้เราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับกับบ้านต้นไม้นั่นเองนะครับโอ้ยมีผึ้งด้วยเฮ้ยน่ารัก เฮ้ยเดี๋ยวมันกำลังเก็บเกสรดอกไม้อะ โอ้ งั้นก็อย่าไปยุ่งเลยไม่งั้นเดี๋ยวมากัดเรา <laughs> ไม่ดีอ่ะก็ประมาณนี้เลยนะครับกับบ้านบนต้นไม้นะครับก็เดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันนะครับภายในอ่ะไปทัวร์กัน นี่อันนี้ก็จะเป็นทางขึ้นนะครับซึ่งก็จะเป็นทางขึ้นแบบด้านหลัง นี่ นี่ก็เป็นตัวบ้านนะครับโอ้โหคือแบบร่มรื่นดูแบบธรรมชาติมากๆเลยอ่ะเป็นบ้านที่ผมชอบเลยนะผมชอบอะไรที่แบบดูธรรมชาติธรรมชาติก็สังเกตได้จากใบไม้เลยนะที่แบบโอ้โหใส่เยอะมากเลย <laughs> อ่านี่ก็เป็นภายในนะครับเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนดู นี่ข้างบนก็ขึ้นไปได้เพื่อที่จะชมวิวด้านบนนั่นเองนะ อ๋อ แล้วก็มีผึ้งน้อยๆกำลังบินกลับรังน่ารักอันนั้นเป็นบ้านที่ผมสร้างนะบ้านโมเดิร์นก็ใครที่ยังไม่ไปดูก็ไปดูกันได้นะครับเพิ่งจะลงไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนั่นเองนะ อ่ะเดี๋ยวไปดูด้านล่างกันอ่ะแล้วก็ตรงนี้เลยนะครับที่ผมเคยบอกไปว่าทำไมต้องวาง trapdoor เป็นแนวแบบด้านล่างนะครับก็เพราะว่าเพื่อที่จะเป็นแบบทางเดินไปเก็บพวกของผักนั่นเองนะครับพวกพืชอย่างเงี้ยนี่ก็สามารถที่จะเดินไปได้แล้วก็ไปเก็บเก็บแล้วก็ปลูกต่ออะไรอย่างเงี้ยนั่นเองพอเสร็จก็ปิด อ๋อก็จะประมาณนี้นั่นเองนะ แล้วก็เวลาเราจะลงจากบ้านนะครับ เราก็ไม่ต้องลงทางบันไดก็ได้ เราก็โดดลงเลยเนี่ย ตรงเนี้ย แต่ก็ต้องระวังนะครับ ถ้าเกิดวางบ่อน้ำไม่ดีอาจจะตกตายได้นะ ก็เป็นบ้านที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาติเลยนั่นเองนะบนต้นไม้ ซึ่งมันก็เหมาะกับเอาไปเล่นชีวิตรอดอีกด้วยนั่นเองนะ เวลามีซอมบี้มีมอนอะไรเงี้ยมันก็ทำอะไรเราไม่ได้เพราะเราอยู่บนต้นไม้นั่นเองนะ ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบกับบ้านหลังนี้กันนะครับ ก็ถ้าเกิดใครที่ชอบก็อย่าลืมที่จะกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับ แล้วก็กดแชร์คลิปนี้กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป แล้วก็ใครที่มีข้อติชมอะไรคลิปนี้ก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะครับ โอเค ก็ไว้เจอกันในคลิปหน้าไปละ บาย